สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแจงก็จะมีเคล็ดที่ไม่ลับนะคะ มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการหาคู่ค่ะ ซึ่งจะเป็นคู่รักหรือว่าคู่หุ้นส่วน คู่ partner ก็สามารถใช้ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคำว่ากฎแรงดึงดูด manifestation burning desire หรือการเหนี่ยวนำใช่ไหมคะ จริงๆแล้วทั้งหลายทั้งปวงอะค่ะ มันก็คือการโฟกัสค่ะ โฟกัสถึงสิ่งนั้นๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะ ได้แฟนได้คู่เข้ามาเนี่ยค่ะ อันดับแรกเลย เพื่อนต้องชัดเจนกับตัวเองก่อน ต้องมีโฟกัสไปสิ่งที่เพื่อนอยากได้ก่อนนะคะ ซึ่งสำคัญคือการเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะจำเป็นที่จะต้องเขียนลงไปให้ชัดเจนนะ คู่ที่ฉันอยากได้นะคะ ตรงนี้อะ partner นะ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ธุรกิจนะคะ สิ่งที่จำเป็นต้องมี เช่น เป็นคนดี มีเมตตา ตรงต่อเวลา อันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ส่วนถ้าจะมีก็จะได้คะแนนบวกเพิ่มนะคะ เช่นเขียนว่าหน้าตาดี สูง ขาว อันนี้แบบนี้นะคะ และถ้าเป็นไปได้นะคะ เพื่อนต้องไปหาภาพของคนที่เพื่อนอยากได้คนประมาณนี้ค่ะ ออกมาแปะติดฝาผนังหรือว่าใส่ในมือถือไว้ก็ได้นะคะ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วจากงานวิจัยอะค่ะ เขาไปสำรวจคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกๆเรื่องกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ พบว่าคนที่ประสบความสำเร็จอะค่ะ เขาจะเห็นทุกอย่างสิ่งเป็นภาพนะคะ แล้วเขาเห็นซ้ำๆๆทุกวันทุกวัน จนมันอะลงไปใต้ subconscious ของเรานะคะ ฉันใดฉันนั้นเรื่องแฟนเรื่องคู่เรื่องหุ้นส่วนธุรกิจก็เหมือนกัน ถ้าเพื่อนมีความชัดเจนมากพอเห็นภาพคนคนนั้นชัดมากๆเนี่ยค่ะ เพื่อนก็จะสามารถดึงดูดคนกลุ่มนี้เข้ามาหาตัวเพื่อนได้นะคะ และสำคัญคือที่บอกไปข้างต้น ถ้าเราจะอยากได้แฟน อยากได้หุ้นส่วนธุรกิจแบบไหน เราก็ต้องโฟกัส ไปที่คนประเภทนั้น อยากได้คนมีการศึกษา เพื่อนก็ต้องจดต้องเขียนทำให้มันชัด หาภาพคนที่มีการศึกษา เห็นภาพให้มันชัดมากๆ และสุดท้ายค่ะ สิ่งนั้นจะเข้ามาหาเพื่อนๆเองค่ะ